สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่านใหม่ในเกม The Mimic but Bad ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ ก็จะเป็นด่าน Book สอง Chapter สอง เลยครับผม ไปที่วาร์ปได้เลยครับ แล้วเราโหลดสักครู่ จำลองมาจากต้นฉบับเลยนะครับ
Wow!
ตรงแรกก็ชิดขวาเลยละกัน ตรงแสงผมเคยโดนแล้วครับ มันจะวาร์ปไปที่จุดเริ่มต้นเลย ต้องแอบดีๆนะครับ ชิดขอบไว้เลยปลอดภัยที่สุดแล้ว ตะเกียงก็มีให้เลือกใช้มากมายครับ ตามต้นฉบับเหมือนกันที่สว่างมากก็คือนากีสารนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังอ้าโดนวาร์ปตก map เลยโอ้ย <laughs> มันต้องรีบกดนะครับ ไปถึงตรงเมื่อกี้วางตะเกียงแล้วกดเลยมันจะเป็นวาร์ปนะ ชิดขอบไปเลย ดูแสงก่อนปึ๊บ มาไม่ถึงนะ วางกดกดเร็ว โอเครอด ตรงตามทางไปต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเดินตามเขาแล้วกัน มันกระโดดได้นิดนึงครับ แต่ถ้าชวนเลยคือวางตะเกียงดีกว่า เดินขึ้นได้แน่นอนครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนซอยจุแล้วนะครับ ตามเขาไปเลยละกัน ปุ๊บปุ๊บอันนี้อาศัยการกระโดดได้ครับผม ไปเลย อุ้ย อันนี้ก็ดีนะครับ มันสว่างดี ไฟสีขาว ต้องไปทางซ้ายครับ ทางขวาตัน จุบไปเลยครับ โอเครอด โซนนี้เคลียร์ครับผม เหมือนเดิมครับวางตะเกียงก่อน ถ้าเป็นเนินๆนะ สองพัสสองครับผม ดูกันต่อเลย อันนี้เลยครับ สีขาวสว่างดี ตามหาคันโยกนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เล่นหลายคน ผมอาจจะไปดูทางขวาก่อนนี่อะไรครับเนี่ย ติดบั๊กโอ้โหหัวทะลุมาเลย ไปเช็คก่อนนะครับ puzzle ไม่มีการสุ่มนะครับในเวอร์ชั่นนี้ มีคนสับคันโยกหรือยัง โอเคครับ มีคนสับแล้ว แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะสับคันโยกนะครับ ฝั่งตรงข้ามเลยครับผม มีคันโยกอยู่ด้านหน้า นี่ก็ออกไปได้เลยครับ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟรวมเนาะ ปึ๊บ ต้องวางเมาส์ก่อนทุกครั้ง ใช้พลังงานแป๊บนึง โอเค เตรียมพร้อม มาแล้วครับ ด่วนเลย แต่มันส่องไม่ค่อยเห็นข้างหน้านะ เพลงมาแต่ตัวละครหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ ถือว่าจังหวะดีนะ ไม่เจอเลย ไปทางขวานะครับ เหมือนเดิมครับว่านตะเกียงแล้วออกไปได้เลยครับผม มาครับโซนต่อมา อันนี้คือหาทางออกได้เลยครับ โอเคเลยนะครับบรรยากาศ อันนี้คือฉากโหลดเสร็จแล้วนะครับไม่ได้โหลดค้างครับผมมันจะเป็นฉากแบบนี้เลย ไปที่ประตูสีฟ้าได้เลยนะครับ โอเคมาถึงแล้ว ก็จะเป็นโซน puzzle ครับผม นี่ก็ตามทางไปก่อนนะครับ เอาเป็นอากิสะบ้างละกัน อันนี้คือส่องไกลแล้วก็สว่างสุดแล้วครับ ทางลงมันจะติดไหมโอเค วางก่อนนะครับ อันนี้มันดูพื้นที่เล็กดีครับ มันไม่ค่อยติดบั๊กเท่าไหร่ โอเคมาถึงแล้ว เอาตัวเลขมาบวกกันนะครับ เดี๋ยวผมไปดูเลขก่อนละกัน ห้ามเหยียบใส่กระจกนะครับ โอ้ยเว้ย ไม่ได้ทำอะไรเลย แอบก่อนช่วยด้วย ไม่รอดแน่เลย ต้องยอมใช่ไหม เอ้า เว้ย โอเคมันติดแล้วครับ เดี๋ยวดูเลขก่อน ช่วยด้วย สองสี่แปด stamina จะหมดเว้ยแย่แล้ว โว้ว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 โว้โอ้มันตามมาตรงนี้เลย อย่า โอ้โห โอ้แล้วจะไปยังไงครับเนี่ย โอเคตั้งหลักก่อนนะครับ รู้สึกว่าเจ้าของ map มาด้วย อันนี้ไม่ได้นัดหมายกันนะครับ โอ้ตายรัวๆเลย อันนี้ถ้าคุณผู้ชมรู้ก็สามารถบอกได้นะครับ ผมได้เล่นกับเจ้าของ map แล้วล่ะครับ ตอนแรกว่าจะลองมาหาเอง แต่พอมาเล่นจริงก็ ตัวเลขมันงงแปลกๆนะอ่ะห้าสี่สองสามกดไปสิ ไม่ได้ cancel ก่อน โอเคห้าสี่สองสามนะครับ อันนี้บอกคอมเมนต์มาได้เลยนะ อันนี้ผมไม่เข้าใจ สรุปเจ้าของ map บอกอีกรอบนึงนะครับ นะต่อมาเลยละกัน นี่ก็ตามทางไปเลยนะครับ รู้สึกว่า จะให้กดตรงหม้อแค่สี่อันเท่านั้นครับ ง่ายๆเลย ระยะทางวิ่งไกลอยู่นะครับ ก็คือหลาย part มากครับในด่านนี้ stamina ให้เยอะอยู่นะครับอ่ะ คนละหม้อเลยครับ กด E ค้างได้เลย ใช้เวลาสักพักนะครับในการกด คนละอันเลยครับ กดไปเลยครับผม ก็จะมีคำว่า cooking ทางด้านล่างขึ้นครับ ถ้ากด E เสร็จ อันนี้ผมก็รู้สึกว่าเริ่มแสบตาแล้วนะครับ เป็นนากิสะละกัน เทียนเนี่ยแหละครับ โอ พี สุดละ ก็มาทางซ้ายเลยนะครับ โอเค วิ่งยาวๆครับผม monster มาครับอยู่ด้านหลัง ไปเลยจังหวะนี้ อันนี้คือไม่ต้องกด shift วิ่งครับ กดเดินปกติได้เลย เพราะว่ามันเป็นระบบวิ่ง auto อยู่แล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นบันไดสองช่วงนะครับ โอ้โอ้อย่าแย่งกันใจเย็น ไปทีละคนละกัน อ๋อมันติดเทียนครับต้องวางเทียนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา <laughs> แล้วจะไปเกิดที่ไหนครับเนี่ย เริ่มใหม่ monster ก็อยู่ด้านหลังสิครับ เดี๋ยวตรงไปก่อน มันติดเฉยเลยครับเมื่อกี้โอเค warp มาแล้วมีคนมาถึงครับมันจะ warp รวม อ่ะเราโหลดสักครู่ครับ ตัวคำสาปครับอันนี้เขาบอกว่าให้วิ่งไปเลยนะครับ ไปเลย step นี้ อย่าไปกลัวครับเพราะว่าถ้ายืนเฉยๆ hitbox มันจะโดนรัวๆเลย เดินตรงอย่างเดียวเลยครับ โดนอีกแล้วโอ้โอ้โอ้แย่แล้ว ขึ้นเร็ววางเทียน โอเคครับรอดเกือบเอ้ย ใครใครใครดันอย่าเพิ่งแย่งกันครับผม ก็ warp เลย สองจุดหก นะครับ อันนี้มีคนเล่นไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือกดสวิตช์ได้เลยครับไม่ต้องจำเป็น pattern เลย ผมมองว่าด่านนี้มีความท้าทายอยู่ครับมันต้องหลบศีรษะของตัวละครนี้ดีๆอย่าหันมาทางนี้อุ้ยเกือบแล้วครับเอ้ย ตอนขึ้นก็ห้ามให้มันเห็นนะครับ อันนี้ก็มีความยากอยู่บ้าง สะดุ้งเลยครับช็อตเมื่อกี้ คือมันลอยขึ้นมาแล้วไปเห็นหน้าไปจ้องหน้ามันพอดีครับผม น่าจะอยู่ข้างบนๆนะ ไปกันต่อ เอ้ย แย่ละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปนะครับ น่าจะบนๆนะครับ ลงไปแล้วมั้ง ตะเกียงแต่ละอันสว่างมากเลยครับผมว่า Lantern Eye เนี่ยแหละครับ มีความคลาสสิกสุดแย่แล้วแอบก่อน เดินเปล่าเฮ้ย โอ้ยยังจะโดนอีก ขนาดหลบใน safe zone เมื่อกี้ยังพลาดเลยครับ ต้องหามุมหลบดีๆสวิตช์หกอันแล้วนะครับ คงจะต้องถือเทียนแล้วล่ะดูทรงแล้ว ปุ๊บระวัง ไม่เห็นหน้ามันเลย ขึ้นไปก่อน วางเทียน หายไปแล้วครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะครบแปดอันแล้วล่ะ เราไปทางออกก่อนรู้สึกว่าจะวาร์ปใครวาร์ปมันนะครับโอ้ยมันขึ้นมาแล้วช่วยด้วย เกือบ ยา แอบโอ้ย เดินไปก่อนนะครับ ใช่ครับผม ohmza ครับผม
Wow.
วาร์ปไปก่อนละกันตามมานะครับ พาแบกด้วย <laughs> อันนี้คือตามหาเด็กผู้หญิงกด E ที่ตัวเธอได้เลยครับ วาร์ปก็จะเปิดตามต้นฉบับเลย อันนี้เป็นพื้นที่โล่งๆครับผม ตัวละครไม่ติดบั๊ก ความเร็วก็เร็วกว่าคุณผู้ชมด้วย ต้องหาจุดหลบดีๆ ผมก็จะชิดขอบไปก่อนละกัน เหมือนมันจะโฟกัสเป็นแสงเนาะ โล่งๆก็ใช้ตะเกียง นี่ละกัน Lantern Eye นะครับ ตอนนี้เป็นซากเครื่องบินนะครับ มีเป็นรุ่นด้วย บี ไอ ไอ หนึ่งสองสี่ นะครับ อ๋อ มันคือตู้ เดี๋ยวเช็คในบ้านก่อน โอ้ย มันไม่มีแสงครับสรุป ต้องหากดเลยครับ ใช้เวลานานอยู่ครับด่านนี้ พยายามตามตามขอบไปละกัน สามแล้ว สี่ โอเค เหลือคนเดียว ติดกันเลย ครบครับ จากนั้นก็หาประตูสีฟ้าทางออกได้เลยครับ เท่าที่ผมจำได้นะ น่าจะกลางๆแมปนะครับ ผมคิดว่า โอเคครับ เจอแล้ว มา ปึ๊บ แต่ต่อมานะครับ ก็เหมือนมีคนเล่นไว้ก่อนแล้วครับ ก็จะมีจุดโฟกัสบอกเลย ชิดขอบไปละกัน ใช้ตะเกียงนี้นะครับ กำลังดี มันไม่ติดพื้นเท่าไหร่ เห็นไหมครับตรงนี้ อู้สว่างมาก แต่ไม่มีแผ่นกระดาษ ตามเขาไปก่อนละกัน เอ้ย อะไร อ๋อ เจอแผ่นกระดาษ นึกว่าใครทำอะไร สี่อันแล้ว จุดโฟกัสด้านหน้านะครับ โอ้ สองจุดเลย ตรงเครื่องเล่นนะครับ แผ่นหนึ่ง อันที่หกด้านใน อ้าว แต่นี้กระโดดได้เพิ่งทราบครับผม ถ้าเป็นด่านก่อนๆกระโดดไม่ได้นะครับ เจ็ดครับผม เริ่มติดสโลว์แล้ว ครบแล้วครับ อ๋อ อันนี้มันต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับ มันไม่ได้วาร์ปเอง เดี๋ยวตามเจ้าของแมปไปก่อนละกัน ใกล้ถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ แต่มันรีเซ็ตตัวละครได้หรือเปล่า รีเซ็ตได้ครับผม แต่ขอกลับตาม roleplay ก่อนละกัน เพราะว่าด่านนี้มันมีศัตรูครับ มันไม่ใช่ไม่มีศัตรู เคยโดน jump scare ไปอยู่ทีหนึ่ง ตรงเครื่องเล่น นี่ครับประตูแดง โอเค ชนวาร์ปไปเลยครับ เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็ได้รับเหรียญเลยครับ ก็สามารถที่จะสู้ได้เลยครับ เป็นร่างร่างสองเลยนะครับ ฟันไปเลยละกัน ต้องเล็งดีๆนะครับ นี่จังหวะโฉบอยู่ โอ๊ย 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 นี่ครับ จังหวะที่ฟันได้ เอาดาบไปโดน hitbox ของตัวศัตรู โอ้โห เกือบพลาดนะครับ มันฟันกันเองได้ครับ ต้องระวัง เลือดเพิ่มอยู่แต่เพิ่มช้ามาก นี่หามุมไม่ได้เลยครับผม ตรงนี้ฟันได้ไหมเออ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ฟันได้ แถวๆนี้ เอาไปตรงหัวเรือก่อน โอ้ย กระโดดเป็นปลาไหลเลย ปุ๊บ เดี๋ยว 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 มันมาทางไหน อ๋อ step เดิม เอามุมนี้เลยครับ ตรงนี้ hitbox มันอยู่แถวๆนี้ น่าจะมีประมาณ สองสาม skill นะ อ่ะ น่าจะวน loop แล้วล่ะ เดี๋ยวรอมุมนี้ก่อน แล้วก็จะพุ่งมาใช่ไหม โอเค พอได้ละ ฟันแม่นๆ โอ้ย ยากนะ ต้องให้ตัวดาบไปสัมผัสเลย มาแล้ว รอ จับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูรัว โดนจับครับผม เอ้า ตกแมปสิครับแบบนี้ เอื้อ ปิดท้ายครับผม เอาลุ่ม ฟึบ ฟึบ เดินจับฟันตามเลย โอเคครับผม เรียบร้อยครับ อันนี้คือมันจะไม่เกิดใหม่นะครับ มันก็จะจบเลย ถ้าจะเกิดใหม่คือต้องไม่มีทุกคนภายในแมปนี้นะครับ กลับไปที่ล็อบบี้ก่อนนะครับ จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ในแมป The Mimic อัปเดตล่าสุดนะครับ เป็นการอัปเดตที่โอเคเลยครับในเวอร์ชันนี้ ไว้รอดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม The Mimic but Bad นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ